มหาวิทยาลัยรังสิตจัดงานแถลงข่าวความร่วมมือ มหาวิทยาลัยรังสิตกับบริษัทยูนิซิตี้สนับสนุนเงินทุนในการทำกิจกรรมจิตอาสา สร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผ่านแนวคิดสังคมธรรมาธิปไตย เอาเป็นว่าเราไปดูภายในงานกันเลยค่ะ
โครงการนี้ค่ะว่าที่มาที่ไปเนี่ยเราริเริ่มโครงการนี้ยังไงคะ
Basically, as uh, uh, our M C, Kun Beauty, explained to you, Unicity is doing a lot of uh, charity working, uh, uh, you know, lately or in the past.
ตัวอย่าง ตัวอย่างอย่างที่คุณบิวตี้นะคะได้ได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าทาง Unicity เองเนี่ยได้มีการทำนะคะโครงการต่างๆ ซึ่งคืนกลับสู่สังคมเนี่ยมาเยอะแยะมากมายหลายโครงการแล้วนะคะในอดีตที่ผ่านมา
But especially when we do the charity or service project, we wanna make sure this could, this can be a good experience for, uh, to company and also the people who will be benefited by us.
ซึ่งเราก็อยากให้ทุกครั้งที่ทำเนี่ยค่ะอยากให้มันไม่ใช่ว่าเป็นหน้าเป็นตาบริษัทนะคะแต่ว่าอยากให้เกิดผลดีจริงๆนะคะกับชุมชนที่เราได้ไปทำ
Especially we as a Unicity, we believe the children is the future of our country and of our generation. And we heard about this flooding, and then, uh, there is a lot of schools in that area was damaged or demolished by the flooding.
คือเอ่อเมื่อเหตุการณ์การน้ำท่วมภาคใต้นะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยรวมถึงแลนด์สไลด์นะคะดินดินถล่มที่อำเภอเขาพนมเอ่อจริงๆแล้วก็หลายโรงเรียนนะคะได้รับผลกระทบแล้วก็เอ่อต้องเอ่อเสียหายนะคะไปไปหลายโรงเรียน
Also, through our contact, we also heard and find out Rangsit University, they want to do some special projects, uh, uh, service projects for their students, so students can participate this great work.
ซึ่งก็ได้มีการติดต่อกันไปติดต่อกันมาอย่างเงี้ยนะคะรู้จักผ่านคนรู้จักกันไปรู้จักกันมานะคะใกล้ใกล้ตัวก็พบเอ่อคิดว่าทางได้ได้คุยกันกับทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะว่าทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็มีกิจกรรมนะคะที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ออกไปช่วยเหลือชุมชนอยู่แล้วพัฒนาชุมชนอยู่แล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะร่วมมือกัน
ค่ะ
เรื่องหนึ่งก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่จะสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน ตรงนี้ก็คงจะแสดงให้กับสังคมได้เห็นนะครับว่าทางรังสิตนะครับ ซึ่งมีการเรียนการสอนทั้งหมด ยี่สิบหก คณะ แปดสิบเจ็ด สาขาวิชา หรือในวงการเอกชนด้วยกันจะเรียกรังสิตว่า เซเว่นอีเลฟเว่น แห่งการเรียนรู้ คือเข้าไปในรังสิตจะเรียนวิชาอะไรก็ช้อปปิ้งได้หมดเลยนะครับ ก็ ก็ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ในปีนี้นะครับ หรือว่าภาพที่ท่านเห็นไปนี้นะครับ เป็นภาพที่เกิดเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วที่ เอ่อ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ผมจำหมู่บ้านไม่ได้ว่าหมู่บ้านอะไร ทราบแต่ว่าน้องต้องเดินเท้าขึ้นไปประมาณ สาม กิโลนะครับ เอ่อ แต่ปีนี้การคมนาคมที่บ้านกองดินก็ ก็น่าจะสะดวกสะดวกสบายนะครับ แล้วก็การดูแล ความร่วมมือกับอบต.ก็ได้วางแผนกันล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็น่าจะจะทำให้กิจกรรมตรงนี้ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงด้วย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 ใจที่มุ่งมั่น แล้วก็มุ่งที่จะถวายเป็น พระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
สำหรับการแถลงข่าวในครั้งนี้ ทางมหาวิทยาลัยรังสิตเอง มีการเรียนการสอนในแนวทางสังคมธรรมาธิปไตย โดยใช้เทคนิค พี บี แอล ซึ่งนับเป็นหนึ่งในโครงการบูรณาการกิจกรรมจิตอาสา สร้างสรรค์สังคมธรรมาธิปไตย ถวายพระพรชัย แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชา ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราไปถามถึงที่มาของโครงการดีๆแบบนี้กันก่อนค่ะ
โครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่มหาวิทยาลัยรังสิตจัดเพื่อทูลเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นโครงการกิจบูรณาการ แปดสิบสี่ กิจกรรมจิตอาสา สร้างสรรค์สังคมธรรมาธิปไตย ถวายพระพรชัย แปดสิบสี่ พรรษามหาราชานะครับ โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตกับบริษัทยูนิซิตี้ประเทศไทย เป็นโครงการที่จัดสร้างโรงเรียนนะครับ ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อำเภอบ้านกอเขาดินจังหวัดกระบี่นะครับ ลักษณะของโรงเรียนจะเป็น ขนาด หกคูณสิบห้า เมตรนะครับ เป็นห้องเรียน สอง ห้อง ห้องพักครู หนึ่ง ห้อง นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังจะสร้างห้องน้ำหนึ่งหลังนะครับ เป็นห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง ห้องน้ำชายหนึ่งห้อง ห้องน้ำหญิงหนึ่งห้องนะครับ นอกจากนั้นแล้วถ้ามีเวลานะครับ เราก็ยังจะจัดทำลานอเนกประสงค์ให้กับนักเรียนในการที่จะออกกำลังกายครับ
นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยรังสิตได้นำร่องไปสำรวจพื้นที่ยังจังหวัดกระบี่ โดยโครงการในครั้งนี้เป็นการสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งใหม่ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆ ที่ไปทำโครงการดีๆแบบนี้ เราไปถามอาจารย์ที่ปรึกษากันก่อนค่ะ
ผมในฐานะของอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมอาสาพัฒนาชนบท ซึ่งได้เข้าร่วมโครงการกับบริษัทยูนิซิตี้ในปีนี้ โดยเลือกพื้นที่ที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ ซึ่งประสบอุทกภัยอย่างรุนแรงนะฮะผมได้ไปสำรวจพื้นที่มาแล้ว พบว่าพื้นที่เก่าไม่สามารถที่จะเป็นที่สถานศึกษาได้นะฮะแล้วก็สำหรับน้องๆเนี่ยเเขาก็ได้ทราบข่าวว่าทางมหาวิทยาลัยจะ ร่วมงานกับบริษัทยูนิซิตี้เนี่ยนักศึกษามีความกระตือรือร้นมาก ยินดีอย่างมากที่จะไปร่วมทำงานตรงนั้น โดยปกติแล้วเราเนี่ยจะขึ้นทางภาคเหนือกัน แต่พอปีนี้เราก็เห็นใจทางพี่น้องชาวใต้ ประกอบกับทางบริษัทยูนิซิตี้ให้โอกาสเราลงลงทางใต้เราก็ยินดีนะครับ แล้วก็ สำหรับการดำเนินการของเด็กเนี่ยผมในฐานะของที่ปรึกษาเนี่ยเราเป็นเพียงแค่ พี่เลี้ยงยืนดูเด็กเขากิจกรรมทั้งหมดของเด็กเนี่ยเด็กเขาจะเป็นคนกำหนดเองทำเองนะครับ ส่วนสิ่งไหนที่มันคิดว่าทำแล้วมันไม่ถูกต้องเราก็จะเบรกนิดนึงแล้วก็จะให้คำแนะนำไป ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การเลือกสถานที่การทำงานทุกอย่างเลยเราเราจะยกให้เขาเป็นแม่งานทั้งหมดเพราะว่าเป็นกิจกรรมของเขาเอ่อในโดยในชมรมอาสาพัฒนาชนบทเนี่ยก็จะแบ่งเป็นคณะทำงานด้วยนะก็ตั้งแต่ประธานชมรมรองประธานชมรมแล้วก็ฝ่ายต่างๆนะครับสำหรับการทำงานค่ายใน จังหวัดกระบี่เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามีเฉพาะโครงสร้างอย่างเดียวนะเราจะมีครูอาสาแล้วก็มีเกี่ยวกับการต้านยาเสพติดด้วยอะไรด้วยเงี้ยแข่งขันกีฬากับชาวบ้านอะไรเงี้ย
และตอนนี้ได้เวลาไปพูดคุยกับเพื่อนๆจากชมรมค่ายอาสาพัฒนาชนบทกันแล้ว เราไปถามเพื่อนๆถึงการเตรียมความพร้อมกันก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักศึกษาจากชมรมอาสาพัฒนาชนบท มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็ไปทำการสร้างอาคารอเนกประสงค์นะคะ ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ก็จะมีขนาดหกคูณสิบห้า เมตรนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองห้องรวมทั้งห้องน้ำด้วยค่ะ แล้วก็จะทำงานกันเองร่วมกับทางบริษัทยูนิซิตี้นะคะ แล้วก็ประสานงานกับชาวบ้านที่จังหวัดกระบี่ด้วยค่ะสำหรับความคาดหวังที่ต้องการได้จากการไปทำค่ายครั้งนี้คือต้องการให้น้องๆที่ถูกอุทกภัยนะคะ ต้องการได้มีที่เรียนดีๆอะค่ะ แล้วก็อยากสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชาวบ้านกับนักศึกษาด้วยให้ได้เรียนรู้วิถีชีวิตการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ